สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับตะเบนครับผม เบนมาอัปเดตปลาหางนกยูงครับ เนี่ยครับ ลูกหลานเต็มเลยครับพี่น้อง ลูกหลานเต็มเลย นะครับ เบนก็ให้อาหารไปแล้วนะครับนะอาหารหมดแล้วครับ ไม่ต้องให้เยอะครับผมไม่ต้องให้เยอะ เราอาศัยให้ทุกวันครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ10 ตัวที่ตะเบนเอามาครับถุงหนึ่ง มาอัปเดตอีกรอบหนึ่งครับผม เดี๋ยวตะเบนจะเรียกมาให้ดูครับ เห็นไหมครับ เพียบเลยพี่น้อง เยอะมากเลยครับผม ไม่กลัวคนเลยครับผม นะครับเพียบเลย โอ้ครับมันย้อนแสงนะครับผมนะ ย้อนแสง นะครับเต็มเลยครับผมเต็มอุ้งมือเลย ทำไงถึงจะไม่ย้อนแสงครับ นี่ เพียบเลยพี่น้อง โอ้ตอดมือครับ ตอดมือ ไม่กลัวเลยนะครับผมนะ นี่ อาหารก็กินหมดแล้วครับ เหลือนิดหน่อย เก็บเลย มันย้อนแสงมาหน่อยนะครับ ไม่กลัวเลย โอ้โหออกลูกมาแบบเยอะมากครับ ตัวสวยๆก็มีครับเยอะแยะเลย นี่ครับ เต็มเลย อันนี้เราก็จะจัดโซนให้มันรกๆนะครับผมนะฝั่งนี้ ทางโน้นก็จะโล่งๆครับโล่งๆนี้ก็ปล่อยพื้นที่เขาว่ายครับผม แล้วก็มีโซนรกโซนไม่รกนะครับ ให้เขาแอบ ให้เขามาออกลูกครับผม ก็ ตาเบนก็สังเกตดูนะครับนะปลาก็ไม่ชอบน้ำลึกนะครับนะ แต่ให้มันกว้างๆสักหน่อยครับกว้างๆให้มันมี ที่ให้เขาว่ายครับผม ไม่จำเป็นต้องลึกครับ แต่ถ้ามันลึกมันก็จะเย็นนะครับผมนะข้างล่างมันจะเย็น แต่ตรงนี้มันไม่โดนแดดครับ โดนแดดนิดหน่อย ครับเต็มเลย อัปเดตปลาหางนกยูงครับผม ตัวสีสวยๆก็มีหลายตัวแล้วนะครับนะไม่ได้แยกเดี๋ยวเบนแยกออกไปถังนู้นครับนะมันมีอยู่ถังหนึ่ง ตรงนู้นครับ แยกออกไปแล้ว มันแน่นครับมันแน่นมันเยอะมากเลยนะครับนะ ไม่น้อยนะครับผมเยอะมากเลย อ่ะวันนี้ตาเบนก็มาอัปเดตปลาหางนกยูงครับผม ก็ลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ